สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter ค่ะ ตอนนี้นะคะ 6 นาฬิกาดิฉันอยู่บริเวณถนนสายเอเชียนะคะ จากแยกคลองหวะลงสะพานมาที่ทางจะไปสนามบินหาดใหญ่นะคะ หน้าร้านโกไข่ค่ะสถานการณ์น้ำท่วมที่ หาดใหญ่นะคะ กลับมาวิกฤตอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังเมื่อคืนนี้มีฝนตกหนักขึ้นมา แล้วก็มีน้ำจากสะเดาลงมาเพิ่ม ถนนสายเอเชียจากที่เมื่อวานนี้นะคะ ลดระดับลงจนสามารถที่จะให้รถบรรทุกนะคะ รถยกสูงข้ามมาได้เมื่อช่วง 18 นาฬิกานะคะ ถึง 19 นาฬิกา แต่ว่าหลังจากนั้นน้ำค่อยๆขึ้นระดับขึ้นนะคะ จนช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนนะคะ ที่มีน้ำ เพิ่มระดับขึ้นบริเวณสายเอเชียทางไปสนามบินนะคะ แล้วก็พบว่ามีรถที่นะคะ ติดอยู่นะคะ กลางถนนซึ่งมีน้ำท่วมเนี่ยนะคะ
ฮัลโหล
แล้วก็สวัสดีค่ะน้องปอนค่ะ พี่แยมฉับปณีนะคะ
ครับผม
ที่ติดอยู่เนี่ย ตรงบริเวณไหนนะคะ
ตรง
หน้าโรงแรมสีส้ม
หน้า หน้าไม่ใช่ครับพี่หน้าเมกาโฮมครับผม
อ๋ อ หน้าเมกาโฮมเลยเหรอ ทางที่ใกล้แยกสนามบิน
ใช่ครับผม
อย่าไปเสียงอย่าไปเสียง
ไม่ ขอยืมร่มแป๊บนึง
ได้พี่ได้
หน้าเมกาโฮมใช่ไหมคะ ฝั่งไหนคะฝั่งขาเข้ากรุงเทพหรือว่าฝั่งขาไปปัตตานี
ใช่ครับผม ฝั่งขาเข้ากรุงเทพครับผม
ฝั่งขาเข้า
นานาโฮมเซ็นเตอร์พี่
หน้าเมกาโฮม
อยู่ตรงข้ามนานาโฮมเซ็นเตอร์เนี่ย
เมกาโฮมเซ็นเตอร์เลยใช่ไหมคะในรถมีกี่คนคะ
สี่คนครับผม
4 คน แล้วตอนนี้ระดับน้ำแค่ไหนแล้วคะ
ระดับน้ำถึง มันหัวฐานเกียร์แล้วครับผม
หัวฐานเกียร์
โอ้
ค่ะ ส่วนนั่นคือในรถใช่ไหมคะ
ใช่ใช่นั่นคือในรถ
แล้วนอกรถประมาณเท่าไหร่คะ
มันนอกรถมันถ้าลงไปประมาณพ้นหัวพี่ถ้าลงจากรถไป
ถ้าลงจากรถไปพ้นหัวเหรอคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ แล้วตรงจุดนั้น เรา ถ้าเปิดประตูรถออกมานี่ก็คือท่วมหัว แล้วน้ำเชี่ยวแรงใช่ไหม
ใช่ใช่น้ำเชี่ยวแรงครับผม
แล้วตรงจุดนั้นมันจะห่างจาก หัวสะพานหรือว่าเมกาโฮมข้างหน้าเราเนี่ยเหรอ
เนี่ยเมกะโฮม ใช่เนี่ยพี่เนี่ยนะป้ายมันอะ
อ๋อเมกาโฮมข้างหน้าพี่
ติดกับปั๊มเนี่ย
อ๋อติดปั๊มปตท.ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่ามันเลยมาอีกพี่
อ๋อเลยมาอีก
ใช่
เลยนะ
แล้วมัน
ใช่ใช่
จากตรงข้างหน้าเรามันก็เป็นสะพานแล้วนี่
ใช่นะตรงนั้นใช่ใช่
ใช่พี่
อีกฝั่งหนึ่งเป็น
ใช่
ใช่พี่
สะพาน
ใช่มันเป็นสะพานมันพอมันเลยสะพานนั้นมันจะ มาตรงเนี้ยมาที่ผมนี่ไง
จากเลยสะพานก็ไปที่ไม่นี่คือพี่ก็อยู่ตรงหน้าสะพานตรงหน้าร้านโกไข่อ่ะ
อ๋อนี่ร้านโกไข่ครับผม
แล้วก็มองไปก็คือเมกาโฮม
ใช่นะพี่มันเมกะโฮมอะ
ใช่
ใช่ คือพี่หันหน้าไปทางไปกรุงเทพนะ
ครับครับใช่ใช่
งั้นก็น้องก็คือรถก็คือเดี๋ยว คือตอนนี้มันยังมืดเรายังมองไม่เห็นแต่พี่ก็เห็นไกลๆไหมมีรถจมอยู่ไหม
อ๋อยังมองไม่เห็นนะพี่
มันก็มองไม่ชัดอะพี่ มันไม่ชัดอะพี่
ใช่มันมองไม่ชัดมันมีฝนตก แต่ว่าคือก็คือเนี่ยแหละพี่มองเห็นอยู่ว่าเป็นรถน้อง แต่ว่าเราก็อยู่ฝั่งสะพานตรงคลองหวะเนี่ย มันก็จะไกลอยู่
ครับผม
แต่ถ้าสะพานฝั่งตรงกลางนั้นใช่ไหม
ครับ ครับ
เออมันก็ไม่ไกลใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
อ่าแล้วถ้าคือตอนเนี้ยมันเราอยู่ในรถคันนั้นอ่ะสี่คนอ่ะฮะ
ใช่ครับผมอยู่ในรถ
ท่วมหัวเกียร์แล้วอ่ะ
เพิ่มหัวเกียร์แล้วก็อันนี้อ่ะ เอาเนี่ย เออ
ยังไงพี่เนี่ย
แล้วก็นั่นเนี่ยมีไฟที่มีไฟแวบๆอยู่ป่ะ
อันนั้นฝั่งนู้นพี่อันนั้นฝั่งนู้น
อ๋อฝั่งนู้นเหรอ
ใช่ใช่สะพานเหมือนกับเรานี่แหละ ไอ้ไฟแวบๆน่ะ
แล้วมีน่าจะมีรถติดอยู่อีกกี่คนเอ๊ะกี่คันตรงนั้น น่าจะมีรถน้องน้องน้องโอเคพี่รู้พิกัดแล้วแล้วก็
ครับครับ
save แบตไว้
ครับโอเคครับ
ว่ายังไงแล้วก็คือแต่รถเราเป็นรถเก๋งหรือว่ารถกระบะคะ
ไม่เป็นรถ มันหกล้อใหญ่ครับผม
อ๋อหกล้อเลยเหรอ
โอ้ เดี๋ยวมันต้องมอง
ใช่ครับพี่
ไหนเนาะเนาะ
หกล้อใหญ่สี่คน แต่ถ้าเราออกมาอยู่บนข้างบนไหม
ใช่ใช่ใช่
ได้ไหม
อ๋อ
มันน้ำมันก็จะเข้ารถใช่ไหม
ได้พี่มัน มันออกไปได้
มันออกไม่ได้
มันตอนนี้มันมันตอนนี้มันกำลังจะ มันเพราะว่าน้ำขึ้นที่หน้าต่างประตูแล้วครับผม
ขึ้น
น้ำขึ้นหน้าต่างประตูเหรอคะ
โอ้หกล้อไม่ใช่ธรรมดานะพี่สูงนะ
ได้ครับ
เออใช่แต่ว่าเราไม่พี่หมายถึงว่าถ้าเราอยู่ในนั้นน่ะน้ำมันเข้ารถเนี่ยมันก็อันตรายใช่ไหมกับการ
ครับ
ถ้าสามารถออกมาอยู่ตรงนอกรถได้
อืม
มันจะดีกว่าไหม หรือยังไงลองคิดแนะนำดิพี่
ได้ได้
เออ
พี่อยู่ในนั้นก็ได้
กำลัง
เออ
เพราะว่ามันยังสูงอยู่พี่ไม่เป็นไรรถใหญ่มันออกได้อยู่เพราะว่าเรา
จะไปอยู่น้องอยู่
อ๋อออกได้ใช่
เปิดกระจกได้ไง
ถ้าเปิดกระจก
ใช่มันออกได้พี่มันออกได้
เขาควรออกมาเขาควรออกจากรถดีกว่าไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ผม
ถ้ามันไม่ไหวค่อยออกดีกว่าพี่มัน
อยู่
ถ้าไม่
ออกได้อยู่ออกได้อยู่ออกได้อยู่
ในระดับประมาณไหนได้ถึง
ครับ
รถ
ควรออก
หกล้อพี่มันเนี่ยรถพี่ดูเนี่ยระดับ10
รถหกล้อ อ่า
ล้อนู่นน่ะ
ไม่เขาขับรถหกล้อเขาน่าจะรู้ว่า
ใช่ใช่ใช่เอาความปลอดภัยดีกว่าพี่
ถ้า เออ แป๊บหนึ่งน้องคือน้องน่าจะประเมินได้มากกว่าพี่เพราะพี่ไม่มีความเชี่ยวชาญเรื่องรถสิบล้อแต่ถ้าเพื่อความปลอดภัยพี่คิดว่าถ้าเราสามารถออกมาอยู่นอกรถได้มันจะง่ายกว่าการที่เราจะอยู่ในรถแล้วออกไม่ได้
ครับผม
ถ้าจะ
ไม่ออก การประตูได้ออกเลย ตู ตอน ออกไปได้หมดแต่ตอน ไม่อยากที่จะออกไปก่อนเพราะว่ามัน
ยังอยู่ได้อยู่นะ
ใช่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 
คนมันใกล้ใกล้จะอยู่ได้
ถ้ายังอยู่ได้ นั้นน้องประเมินว่าถ้ายังอยู่ได้อยู่ก่อนเพราะว่าด้านนอกฝนมันตกเนาะแต่ถ้าสมมติว่ายังหาทางไปช่วยไม่ได้
ครับ
ก็
ออกค่อยออก
ค่อยๆออกไปเดี๋ยวพี่จะพยายามที่จะถ้าตอนเนี้ยตรงถนนตรงเนี้ยค่ะมันไม่มีเรือ
มันก็จะอยู่ไม่ได้แล้วพี่มันมีท่วมหน้าต่างแล้วพี่ผม
ท่วมหน้าต่าง
เนี่ยมันขึ้นมาเรื่อยๆ
จะขึ้นข้างบนแล้วอีก
ขึ้น
ไงน้ำมันขึ้นเลยพี่
ใช่มันอีกไม่กี่นาทีผมต้องขึ้นข้างบนแน่
น้ำมัน อีก โอเคงั้นน้องคนดีกว่าพี่ว่านะเพื่อความปลอดภัยแล้วเดี๋ยวมัน
ครับครับ
ครับผม
ตอนนี้มันสว่างแล้วเราจะมองเห็นกันแล้ว
ใช่ใช่ใช่พี่
แล้วเดี๋ยวพี่พยายามโทรขอเรือมาช่วยเร่งด่วนเลยนะ
ครับผม ครับ
ค่ะค่ะค่ะแป๊บนึงนะ save แบตไว้ปอนค่ะค่ะแล้วก็
ครับครับโอเคครับพี่ ครับผม
แล้วก็หาอะไรที่กันฝนขึ้นไปหน่อยนะคะฝนมันตก
ได้ครับ
ค่ะค่ะค่ะมองเห็นกันอยู่ตรงนี้พี่อยู่เห็นพี่ก็ติดอยู่ตรงนี้เองค่ะค่ะ
ครับผม ครับผมโอเคครับพี่
ท่วมหกล้อมันไปไม่ได้พี่
เออมันท่วมหกล้อเลย
เนี่ยเขาอยู่เมกาเนี่ยพี่
หน้าเมกาโฮม
เนี่ยเมกาโฮมเนี่ย
เดี๋ยวจะหาเรือก่อนแค่นี้นะคะ
ครับครับผม
ไปไม่ได้ค่ะ
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
เดี๋ยวต้องหาเรือถ้ามีเรือพอได้เพื่อจะข้ามฝั่งไปเรื่อยๆอ่ะ
โทษโทษพี่
อ่ะฮะ
โอ้น้ำมันขึ้นนะเนี่ยมันขึ้นเรื่อยๆเนี่ยพี่
ยืนอยู่ตรงนั้น
ครับ คล้ายๆมันดันมาจากทางนู้นนะพี่นะผมว่านะ
อาจารย์ ฮัลโหลอาจารย์โทษทีค่ะ อาจารย์อาจารย์เนี่ยไอ้ถนนสายเอเชียมันอันแรกเนี่ยนะมันท่วม มันท่วมขึ้นมาอีกแล้วเมื่อคืนตอนที่เรามามันยังมาได้ใช่ไหมคะแต่ตอนเนี้ยน้ำมันท่วมแล้วมีคนติดอยู่ในรถบรรทุก ติดอยู่ในรถบรรทุก
หน้าเมกาโฮมพี่นะ
หน้าเมกาโฮมอะค่ะสี่ห้าคนตั้งแต่เที่ยงคืนแล้ว แล้วน้ำมันจะเป็นรถบรรทุกนะคะอาจารย์แล้วก็เขาก็ติดอยู่ในรถแต่ตอนนี้เมื่อกี้โทรไปให้เขาขึ้นมาบน
หลังรถอะ
รถแล้วบนรถบรรทุกแล้ว นะคะอาจารย์มีเรืออยู่ฝั่งนี้ไหมคะฝั่งบ้านพุฝั่งเนี่ยฝั่งเราเนี่ยค่ะฝั่งคลองหวะเนี่ย เพราะว่านี่คือมันก็ติดเหมือนกันไปสนามบินไม่ได้ เจ้าหน้าที่แต่ว่าต้องช่วยชีวิต คนที่ติดอยู่ในรถนี้ก่อนนะคะแล้วตรงนี้มันไม่มีเรือกู้ภัยเลยค่ะ เออเราประสานใครได้อีก เอ่อแบบใครที่จะสามารถที่จะมูฟเรือมาตรงเนี้ย ก็จากสวนแยกคลองหวะก็สะพานทางไปสนามบินอ่ะหน้าป้ายร้านโกไข่อะค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนแรกจะไปสนามบินใช่ไหมคะตอนเช้า แล้วพอตื่นพอมาตรงนี้น้ำมันก็ขึ้นแล้วอะค่ะ เมื่อคืนตอนเรามาอาจารย์กลับมาบ้านไหมคะเมื่อคืนหรืออยู่ฝั่งนู้น อาจารย์ขับมาตอนเที่ยงคืนยังขับได้ไหมคะหรือยังไงคะหรือตอนไหนอาจารย์มากี่โมงคะ อ๋อ เทรลเลอร์มาใช่ไหมคะ
แล้วมอเตอร์ไซค์ใคร เข็นได้เหรอไม่เข็นขึ้น
จอ ไม่เข็นขึ้นมาเนาะ บิ๊กไบค์เลยพี่นะ
ไม่
อ๋อเหรอคะ
หรอก PCX แม่
อ๋ออาจารย์ไปที่สะเดา
บิ๊กไบค์บิ๊กไบค์พี่คันใหญ่อยู่
เออ แล้ว เราอาจจะต้องหาเรือไปช่วยสี่คนนี้ก่อนนะคะ
เขาพิงสะพานไว้
เอ๊ะเดี๋ยวยังโทรไปที่ไหนเดี๋ยวยังลองถาม
ที่ท่วมยันหัวเกียร์น่ะ หัวเกียร์หกล้อน่ะ
เมื่อคืนผมมาห่างกับเพื่อน
อาจารย์ลองถามมีใครอยู่กู้ภัยตรงไหนอยู่ฝั่งนี้ป่ะคะฝั่งคลองหวะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงเพื่อนลุยน้ำผมอยู่เพื่อนลุง
ฝั่งเนี้ยค่ะ
เพื่อนบอกผมไฟนะไฟหน้า
กู้ภัยบ้านพรุเหรอคะ
สิบล้อนะ เพื่อนบอกถึง
เนี่ยมันติดอยู่หน้าเมกะโฮมน่ะคันคนนึงอ่ะ
อาจารย์มีเบอร์ไหมอาจารย์โทรหาให้แยมได้ไหมหรือไม่มีเบอร์ใช่ไหม
ก็ที่ไปเมื่อคืนเนี่ยคันเนี้ย
อือฮึ
มีอยู่คันหนึ่ง
หกล้อนะพี่
ใช่
นี่แหละมันอยู่กับสี่คนแล้วตอนเนี้ยอยู่ในรถอ่ะออกไม่ได้เลย
อ๋อ เออคือตอนนี้เราต้องหาเรือไปรับเขามา
ไปเมื่อคืนเนี่ย ผม เริ่มนอนแล้วแกมาสองคันตรงเนี้ย
เลยอ่ะแต่ว่าให้แนะนำให้เขาอ่ะขึ้นไป
แล้วก็ไป เรียบร้อย
บนหลังคาแล้วอ่ะบนรถอ่ะนะ
เรือมัน
ช่วงหน้าเมกะโฮมค่ะเป็นรถบรรทุกค่ะพี่
ต้องเอาเรือสองเบนมาแล้ว
รถแค่น้ำมันเข้ารถค่ะ
นี่ดู
จนถึงหน้าต่างแล้วค่ะ
เมื่อกี้ผมมายืนนี่
ส่วนเพราะว่าระดับน้ำมัน
ขึ้น
เมื่อกี้ผมมายืนนี่ไม่ถึงรองเท้าผมดีนี่
ข้างนอกรถอ่ะนี่เขาบอกว่าท่วมหัว
ไม่ถึงรองเท้าผมแล้วนี่
อือฮะ
เดี๋ยวไปดูแป๊บเดียวนี่ มันมาเร็วแล้วก็ถามว่าไปเร็วไหม
จริงๆตอนกลางวันอ่ะมันมีกู้ภัยมานะแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มาไงคะ6
ถ้าฝนไม่เพิ่มมัน หมดเร็วนะ 2 ชั่วโมงมันก็เราไปได้แล้ว
โมง
เนี่ย
เออคือ
ใช่แต่
แต่ว่าเมื่อกี้ยังแนะนำให้เขามาอยู่บนรถบรรทุกแล้วเพราะว่าน้ำมันเข้าไปถึงหน้าต่างแล้วอ่ะ
ไม่ได้ฝนมันลง
เขาอาจจะอยู่ในรถแล้วไม่ปลอดภัย
ก็คือมีการหนึ่ง มาเนี้ยไอ้รถปิกอัพ
ใช่ใช่ยังโทรศัพท์ได้แต่ว่าตอนนี้เขาขึ้นมาอยู่ข้างบนละ
บอกเลยนี่ควันก็สมองเลยสงสัยท่อเขา
บนเนี่ยแล้วฝนมันตกก็เลยแนะนำว่าให
น้ำเข้าแล้ว
้
นั่นแหละดูมันมาเลยไหม นั่นแหละปุ๊บเลย
ขึ้นมาอยู่ด้านบนก่อนงั้นเดี๋ยวอาจารย์ลองช่วย มัชชิมาเหรอคะ
เนี่ยว่า ผมยืนที่เดิมเต็มเลยนะ เมื่อกี้ยืนอย่างเงี้ย
เลยเซ็นทรัลเหรอคะกู้ภัยมัชชิมาใช่ไหมคะ
กินอย่างเงี้ย เต็มแล้ว
อ่า
แป๊บเดียว
เดี๋ยวยำลองหาเบอร์เดี๋ยวอาจารย์พอมีเบอร์ไหมคะ
เดี๋ยวไปดูเลยผมเอาตามนี้ไม่ต้องยกไป
ค่ะค่ะค่ะ อ่าอ่า
ไปดูเดี๋ยว
อ่าอ่าได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะค่ะค่ะอาจารย์ค่ะนี่อาจารย์อยู่สะเดาใช่ไหมคะ อ๋ออ๋อ มีคนติดอยู่ในหมู่บ้านใช่ไหมคะ อ๋อ ใช่จะท่วมถนนกาญจนวนิชแล้วเหรอคะ ค่ะค่ะค่ะได้ค่ะเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวยำหาเรือทางนี้ก่อนค่ะค่ะค่ะ
เรือก็ไม่ ไปเลย ล้อมันขึ้นอยู่บนรถแหละ เนี่ย
อ่า
มองไม่เห็นเลยมันอยู่ตรงไหน
ตอนนี้ก็ฉุกเฉินน่ะมันคือมันมืดฝนมันมองไม่เห็นนะคะเราไม่รู้ว่า
ใช่พี่
น่าจะที่ไฟกระพริบกระพริบนะคะเดี๋ยวอาจจะต้อง
ไอ้ไฟกระพริบมันฝั่งนู้น
เดี๋ยว ต้องโทรไปสั่ง
ถ้าแกอยู่ ตรงริมฝาเดี๋ยว ถ้ารถน้ำรถไม่เยอะเราก็ไปไม่ได้
ใช่ใช่ไปไม่ได้พี่
เพราะริมซ้ายมันลึกกว่า
ฝั่งฝั่งไหนนะพี่ข้างหน้าเนี่ยเหรอ
น่าจะเป็นฝั่งขวาแหละ
อ๋อตรงนั้นใช่ไหม
ใช่คันนั้นหรือเปล่าพี่มัน
เพราะแกต้องเรียบเนี่ยกิ่งไม้หรือว่าต้นไม้หรือว่า
ต้องวิ่งขวาไปอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ครับ
เมื่อวานผมมา ไอ้ตัวเนี้ยโผล่อยู่โผล่ตลอดแนวเลย ผมไปเที่ยวแล้วไปแล้วกลับแล้วแล้วก็มาอีก เขาก็สั่งงานมาอีก เดี๋ยวเที่ยวต่อกันเพื่อนบอกว่ามันถึงไฟหน้ารถแล้วไงรถเทรลเลอร์นะ ผมว่าเอ๊ะถ้าถึงหน้ารถเนี่ยผมไม่น่าจะไปได้เพราะว่าน้ำมันมาแรงก็รู้อยู่ว่าทางสะดอน มันตกเยอะไง
อืม
นะ รู้ว่าทางสะดอนมันตกเยอะ ทีนี้ผมว่าเอ๊ะอย่าไปดีกว่า
ใช่คันดำๆหรือเปล่าดูฝั่งนี้พี่
แต่ผมลง มาเดินดูเมื่อวานนะเมื่อคืนนะไอ้ตรงรั้วเหล็ก โผล่เป็น
เนี่ยนะคะน้ำมันขึ้นมาอีกแล้วเมื่อคืนเราก็ยังขับมาฝั่งนี้ได้แต่ว่าเราก็จะข้ามไป
แขนเลย
ช่วงทุ่มสองทุ่มอะยังได้แต่น้องเขาบอกน้ำมันขึ้นตอน5
ได้ได้พี่ได้
ใช่ใช่
ทุ่มเที่ยงคืน
ผมมาถึงนี่ก็5 ทุ่มครึ่งผมว่าผมไม่ไปแล้ว ตัดสินใจไม่ไปถ้าไป
ก็คงติดอยู่เพราะน้องเขาจะช่วงนั้นแหละ5
เมื่อคืนผมก็ติดอยู่นั่นเลย
ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืน
นั่นแหละ ผมตัดสินใจไม่ไปดีกว่าถ้าไปผมโดนแน่ เนี่ยปิมแล้วปิมแล้ว อิ่มแล้ว
โอเคค่ะ
ไอ้ดำๆคัน
ไส้เดือนเยอะ
ใช่ใช่เดี๋ยวจะประสานหาเรือดีกว่าเพราะว่ามันต้องเอาเรือไปรับเขาอ่ะ
ใช่พี่น่าจะคันนี้เนี่ย
ค่ะแต่ถ้าเขาอยู่มาถ้าขึ้นมาอยู่บนรถแล้วแล้วก็ ข้างบนมันน่าจะปลอดภัยกว่าอยู่ในตัวรถโอ
ใช่ใช่ครับได้
แล้วนี่รถใครเจ้าของอยู่ไหนนี่
เค เนี่ยตอนนี้ไปสนามบินหาดใหญ่ไปไม่ได้อีกแล้วนะคะรถบรรทุกก็ไม่ได้นะคะ
มันทุกไปไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้รถก็ไม่ได้
โอเคค่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ